อยากรู้ใครจะเป็นคู่ impostor ที่นัวที่สุด
บอกเลยว่า EP นี้เป็นแต่คนดีค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นเลข8นะคะทุกคน
อย่าลืมปิดไมค์นะคะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นคนดี <laughs> เราจะเป็นคนดีกันทั้ง EP นี้นะคะทุกคน ทุกคนต้องเชื่อเรา โอ้ยแล้วอะไรเนี่ย <laughs> จะกดปิดก็ปิดไม่ได้ มันกี่อันนะ20ใช่ปะ <laughs> กดไม่เคยโดน แล้วก็ปิดไฟ มันตืดแล้ว มันตืด มันตืด 0 8 1 2 2 ทำไมคุณหนูฟาวโกไม่แก้ก่อนล่ะคะ อ้าว <laughs> ต้องแบบนุ่มนวล ต้องรูดบัตรแบบนุ่มนวลนุ่มนวล ห้องที่น่ากลัวที่สุดแล้วก็เป็นห้องที่ตายบ่อยที่สุดนะคะ ก็คือห้องไฟ <laughs> น่ากลัว น่ากลัว ออกกันไปให้หมด คือที่จำได้อะก็มีน้อยมากๆ ใช่
Run.
ไม่นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นคนออกจากท่อ
โอ้โห double kill
บ้านะจริงจังปะเนี่ย
เมื่อกี้เห็นคนออกจากท่อ
อะไร
เห็น
อะไรนะ
ใครออก
คนออกจากท่อ
ใครคะ
ใครคะ
แต่มองไม่ทันว่าสีอะไร
อันนี้คุณทำตัวน่าสงสัยนะเนี่ย
เออ
รู้สึกว่าจะเป็นสีน้ำตาล
เออใช่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นแวบๆ
ไอ้คุณมองผิดไปหรือเปล่า
ฮะ
ไม่ได้มองผิด
หนูลีน่าอยู่ที่
คุณหนูอยู่ห้องไหนล่ะ
ตรงที่ห้องหัวยาน คือเราไปไอ้ทำไอ้นั้นอะไอ้ตรงนั้นเสร็จใช่ไหมแล้วก็
ห้องเว็บ ปอนใช่ไหมคะ
เดินขึ้นไปว่าอุ้ยใครออกจากท่อก็ว่าจะไปกด
ศพอยู่ที่ไหนคะ
อ่าคืออุ๊ยเอาใหม่เดี๋ยวกำลังตื่นเต้นอยู่ <laughs> ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ใจเย็น
คือว่าเราเจอศพอะที่ห้องแอดมิน
ศพใคร
เออใช่ใช่ใช่ห้องแอดมินมันก็คือศพของคุณหนูคุณหนูแพรนั่นเองนะฮะ อยู่ที่ห้องแอดมิน
ห้องแอด ห้องแอดมินล่าสุดใครอยู่กับคุณหนูแพรมีใครเห็นหรือเปล่าคะ
ห้อง เราไม่เห็นคุณหนูแพรนะเอาตรงๆเราไม่เห็นคุณหนูแพรเราผ่านคุณหนูสายะไปรอบนึงแล้วก็เราเดินผ่านคุณหนูไดมอนด์ไปรอบนึง
เราผ่านคุณหนูพยะไป คือศพมัน double kill หรือเปล่าคะ
เออ เออ ศพมัน double kill หรือเปล่าเราไม่เจออีกศพหนึ่งอะเราเจอแค่ศพนี้ศพเดียวเราก็เพิ่งจะรู้ตอนที่เรารายงาน
แต่เห็นในห้องหรือเปล่าคะว่าแบบในห้องอ่ะ มันมีอีกศพหนึ่ง
ในห้องมีใครอะเหรอ
ไม่ในห้องมีอีกศพหนึ่งหรือเปล่าคะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเราเจอแค่ศพนี้ศพเดียวอยู่ที่ห้องนี้เดียวโดดเลย
ไม่มี แสดงว่าไม่ได้ double kill แสดงว่าไม่ได้ double kill แสดงว่าImpos
ใช่
เดินไปเอ้ยมีใครพูให้ใครบ้างได้หรือเปล่าคะมีใครเดินคู่กันหรือเปล่า
มีใครเดินคู่กันหรือเปล่าคือเราไม่ได้เดินคู่กับใครเลย
ไม่มีใครเดินคู่กัน
เอาอย่างนี้ดีกว่ามีแต่คนเดินโซโล่นะ
quest อยู่ห้องไฟมีคนอยู่ห้องไฟกับเราด้วย
มี
ใครบ้างคะ
อะไรนะ
คนอยู่ห้องไฟห้องไฟ
มีคนอยู่ห้องไฟ
คือเอาอย่างนี้เราอะ
ห้องไฟ
เราได้แต่เดินสวนคน อืม
ได้แต่เดิน
เราไม่ได้เดินคู่ใคร
อาๆโอเคแต่ว่าคุณหนูอังสลีน่ะได้เมื่อกี้เดินสวนใครหรือเปล่าคะ
เพราะเราไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น เอ่อสุดท้ายที่เดินสวนก็คือคุณหนูไดมอนด์กับคุณหนูสายะค่ะจำได้แค่สองคนนี้ที่เหลือจำไม่ได้แล้ว
อ้อ คุณหนูซายะอยู่ไหน
เพราะจำได้แค่สอง
เราอยู่ห้องพยาบาลกำลังสแกนอันนั้นอยู่แล้วคุณหนูวานก็เดินเข้ามาเราไม่สามารถพูดได้เพราะไม่ได้เดินมาตั้งแต่ต้นคู่นี้
อืมใช่
อ๋อแสดงว่าคนที่ฆ่าได้เนี่ยคือคนที่
อืม
เดินผ่านไปเอ๊ยแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าศพมันนานหรือยังคุณหนูซายะน่ะอยู่ห้อง
เออ
Med Bay ใช่ไหมคะถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้ว
อืม
ทีนี้คุณหนูซายะเนี่ยเดินขึ้นไปแล้วคุณหนูอัศรินก็เดินมาจากทางด้านล่างใช่ไหมคะอยู่ห้องไฟแล้วก็มาด้านล่าง
อ่ะ ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วเข้าใจถูกแล้วเราขึ้นไปดูห้องไฟเ
หรือว่า
เหลือ 16
พราะว่า
<chuckles>
แล้ว
อ่ะมาอีกแล้ว
15แล้ว
<laughs> กลับมาแล้วเหรอคะคือ
คุณหนูโยเดี๋ยวเราจะตามคุณหนูโยนะ
งงอ่ะ
ถ้าเราตายก็รู้กันนะทุกคน
หมดเวลาแล้วได้ได้ได้ ได้ค่ะได้ได้
โอเค เรางงอ่ะเออตอนนี้เรางงมาก
เดี๋ยวเราอยู่กับคุณหนูวานก็ได้ทั้งนั้น
บอกให้อยู่
คุณหนูซายะเดี๋ยวนะคุณหนูซายะอยู่กับคุณหนูวานแล้ว
ใช่ค่ะ
เฮ้ยใครบังอาจโหวตคุณหนูโยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฆ่าเราได้เลยยู ไปแล้วคุณหนูโยไป <laughs> เราจะตามติดชีวิตฆาตกรนะคะ EP นี้ บอกเลย <laughs> บอกเลยว่าปาดไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เป็นไง เอาฆ่าเลยอะ ปาดแป๊ดเลย อะ ตามเลย บอกเลยว่าจะตามติด ถ้าไม่ปิดไฟนะ <laughs> ปิดไฟก็จะตามติด ฉันบอกเลย ฉันเห็น นั่นไงปิดไฟ เห็นไหมบอกเลยว่าปิดไฟ บอกเลย มันปาดไม่ได้ เพราะถ้าปาดคุณหนูโยก็จะโดนสงสัยทันที เพราะงั้นคุณหนูโยต้องเลี้ยงฉันไว้ บอกเลย ต้องเลี้ยงเราไว้ <laughs> ไม่ตายแล้วโว้ย บอกเลยว่าไม่ไปไหนแล้ว quest ก็ไม่ทำแล้ว เตอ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 หนูโยฆ่าเราไม่ได้ใช่ไหมล่ะ บอกเลย คือบอกเลยว่าจะตามติด ไม่แยก <laughs> พอดีเลย อย่าไปทำ quest ด้วย มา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  คุณหนูโย เฮ้ยเดินติด ทุกคนมานี่ตาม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 มานี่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  ทำ quest ให้เห็นเลย เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วว่าบริสุทธิ์ ทำ quest เห็นไหม quest ขึ้นด้วยเห็นไหมคุณหนูโย บอกเลยว่าคุณหนูโยต้องเลี้ยงไว้ แต่คุณหนูโยเป็นแน่ๆเป็นแน่ๆตอนที่ตายกันหมดแล้วเอ้าหยุดดีๆหยุดเดิน เอ้าหายนี่นี่นี่อยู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 ่นี่โอเค <laughs> ฆ่าแล้วอี report เอง
เอ๊ะ
เฮ้ย
เล่าเหตุการณ์ก่อนเล่าเหตุการณ์ก่อนคือไฟมันดับใช่ไหม
เออ
ดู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 มัน
เออ
แล้วทีเนี้ย
จะเนียนยังไงดูดูดู
คือไฟมันดับแล้วเรามองไม่เห็นเว้ย
ถูก
แล้วเราอะ เออสวนอะไรเดินสวนกับคุณหนูซาวาโกะ
ส่วนใคร อุ้ย
แล้วตอนนั้นอะคือเราอะ
โบยแล้วโบยแล้ว
ยังไงดีอะมันเรียกว่ามองไม่เห็น แล้วทีเนี้ย
อืม
วิธีการเล่นแบบใหม่
เราก็เห็นขึ้นแจ้งเตือนเว้ยแล้วทีนี้คุณหนู รินะก็ตายก็เลยคิดว่าเป็นคุณหนูซาวาโกะเนี่ยแหละ
อืม
ที่เดิน
วัดความเชื่อใจกันว่าใครจะเชื่อใครจะเชื่อเราบ้าง
ที่เดินสวนกับเราไปแล้ว
ยะด้วย
เฮ้ยยกเว้นว่าคุณหนูโยกับคุณหนูอัศลีนไปด้วยกัน
เขาอยู่ด้วยกันสองคนนะป่ะไม่เราเจอที่ห้องไฟ
ไม่
เราเดินตามคุณหนูโยแล้วเรา
ไงเราเดินติดเราเดินติดกำแพงเพราะว่าเราบังคับไม่ค่อยอันนั้น
ไม่เห็น
อะไรนะคะ
เราแหลกมากด้วย
แป๊บหนึ่งฟังไม่รู้
ที่เราอยู่ด้วยกันรู้สึกว่าจะเป็นคุณหนูอัญสลีนกับคุณหนูวานนะคะไม่ใช่คุณหนูซาวโกะ
เอาเหรออ๋ออ๋อจำผิดเหรอโอ้ยขอโทษด้วยค่ะคือจำผิดจริงๆเอออันเนี้ย
อุ๊ยอุ๊ยพันพิรุธ
เออ
ตอนแรกเราจะเดินตามคุณหนู
ฟังไม่รู้เรื่อง
หล่อนมีพิรุธ
โยแล้วคุณหนูโยเดินขึ้นไปบนคาเฟ่ แล้วเราตามไม่ทันเราก็เลยเข้าห้อง
ก็เลยฆ่าซะเลยใช่ไหมคะ
ตาแอดมิด ไม่ใช่
เฮ้ยต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะน่าสงสัยมาก
เพราะตอนไฟดับเราไม่
ไม่มีใครสงสัยคุณหนูโยเลยอะ
แต่ว่าคุณหนูวานกับคุณหนูซายะเนี่ยพูฟให้กันได้ใช่ไหมคะ
เขาอยู่ด้วยกันแล้วเราก็เดินไปเจอแต่ตอนเนี้ยเรากำลังกังวลอยู่ว่าคุณหนูวานจะเป็นอีกรอบหนึ่งไหม <laughs> เออแล้วเขาก็อยู่กับคุณหนูสายะ
คุณอัญสลีน
อัน
เรา
นี้ก็แอบเสียว
อยู่ด้วยกันสองคน
เออ
ไม่มีใครสนใจ dying message ฉันเลยอะ
ถ้า เขา เป็นจริงเขาฆ่ากันแล้ว
ๆแต่ก็จริงอันนี้เนาะ
นั่นไง
ใช่
นั่นไง
คุณอัญสลีนี่มีพิรุธเอาจริงๆ
มีพิรุธอะไร
เรา
เรา
เราอะเดินหลีกเราเดินไม่เจอใคร
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่เราอะ
เลยเว้ยคือเรางงมากเออ
ไม่มีใครเชื่อฉันเลย
แต่เราอะคิดว่าเป็นคุณหนูซาวาโกะเพราะว่าไฟมันปิดแล้วเราหาคุณหนูรินะไม่เจอ
<laughs> คุณดูไดมอนด์คุณดูเปียได้ยินใช่ไหม
แล้วพอเราเดินลงไปปุ๊บเราก็เห็นแจ้งเตือน
เราไม่เห็นใครเลยนะ เราไม่เห็นใครเลยเราอยู่คนเดียวที่ห้องแอดมินอะแอดมินอะ
อืมแต่ศพมันก็อยู่ห้องแอดมินนะคะต้องเชื่อเราแล้วล่ะคุณหนูอัญสลีนต้องเชื่อใจเรานะแต่ว่าศพมันอยู่ตรงห้องแอดมินแล้วเราเดินสวนคุณหนูซาวาโกะอะมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเปล่า
อืม อืม เฮ้ย ได้ เออ ว้าว
ปรากฏว่านักสืบของเราเนี่ยแหละเป็นเอง
ใช่
อ้าวเฮ้ย
อุ้ย
โอ้คุณไม่เชื่อใจเรา
ไม่ใช่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วคุณจะเชื่อใจใครได้อีกเราเนี่ยแหละนักสืบ
เฮ้ย
ไม่นะคุณดูสวาโกะ
เขาจะเชื่อใจใครได้อะคนเนี้ยคนนี้เนี่ยแหละฮะ
อ่า ไม่รู้ค่ะเกมนี้ต้องกังวลไว้ก่อน
สงสาร
ใช่
ไม่ใช่เรา
สงสารคุณหนูฟาวาโกะอ่ะ
ตื้อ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 โอ้ย
เอ้า
แล้ว
เราเป็นคนดี
ตายห่าแล้วทำไมมันผิดพลาดไป
เห็นไหมบ อกแล้ว
เอาแหละนานว่าแล้วว่าคู่นี้แน่
ไม่มีใครเชื่อฉันเลย
เราว่าแล้วทำไมเราเดินตามคุณหนูโยแล้วคุณหนูโยหายไป
คือแบบคุณหนูโยมุดออกมาจากท่อไม่มีใครเชื่อฉันเลย
ทำไมคุณหนูซาวาโสะไม่ส่งเสียง
โอเคมา
จะ5 ทุ่มแล้ว
อีกตาหนึ่ง
สักตาหนึ่งเนาะ
โอเค
ลองมาตาสุดท้ายกันดีกว่า
โอเค
ตาสุดท้าย
ตาปิดคลิป
นะครับ
ๆมาค่ะ
ตาปิดคลิปนะฮะ
งั้นเราต้องปิดตาด้วยใช่ไหม
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
ไม่นะ <chuckles> เล่นยังไงอะอย่างนั้น <chuckles>
<laughs>